ตีทันไหมลูก ไม่ทันแล้วน้องแผ่นดินตีไปมั่วเลยครับตอนนี้
ว้าว
น้องแผ่นดินได้อะไร
ได้ตัวอะไรลูกทำไมมันมีเสาด้วย
อ่าน้องแผ่นดินได้สไปเดอร์แม
ว้า ได้สไปเดอร์แมน
น
ไปแกะดูไหม
ไปแกะดู
อ่ะสวัสดีครับกันเร็ว
ค่ะ
สวัสดีครับวันนี้น้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆมาเล่นที่คิดโซนนะครับอ่ะน้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆไปแลกตังค์อ่ะน้องแผ่นดินมาแลกตังค์ตรงนี้เร็ว น้องแผ่นดินครับ อ่ะน้องแผ่นดินก็จะแลกตังค์เองอีกนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูว่าน้องแผ่นดินแลกตังค์ได้ไหม อ่าน้องแผ่นดินแลกได้แล้ว ได้กี่เหรียญลูก ได้กี่เหรียญครับอ่ะน้องแผ่นดินอันไหน อ่ะน้องแผ่นดินจะขี่ม้าหรือเปล่าลูก อ่ะน้อง มาน้องมาขึ้นด้านนี้ครับ อ่ะน้องแผ่นดินมาขึ้นด้านนี้เร็ว อ่ะน้องแผ่นดินก็จะขี่รถ อ่ะน้องแผ่นดินก็จะขี่รถคันนี้ แต่พ่อหาที่หยอดเหรียญให้ก่อนน้องแผ่นดินก็ไปแล้วนะครับ ขึ้นรถอันนี้เหรอครับลูก
ขึ้นรถนี้
เขาไม่ได้เสียบปลั๊กนะลูกอันนี้นะ เอาคันไหนครับ เอาคันนี้ครับ เดี๋ยวพ่อหย่อนให้ อ่าได้เลย
ロードスターが動き始めたら、から立たないでくれよ。それじゃ、出発だ。
ไปแล้ว อ่ะน้องแผ่นดินขับรถเร็ว น้องแผ่นดินก็ขับรถแล้วนะคะ อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเร็ว บีบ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  อ่ะขับรถดีๆเราพี่แผ่นดินอ่ะ อันนี้ขับรถดิ น้องแผ่นดินก็ขับรถสีแดงนะคะพาเพื่อนๆมาขับรถสปอร์ตสีแดงเลย อ่ะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยลูก อ่ะน้องแผ่นดินขับรถดีๆลูกเดี๋ยวตำรวจจับครับ อ่ะขับรถดีๆเดี๋ยวตำรวจจับลูก อ่า
เล่นกับรถสปอร์ต
อ่าแผ่นดินขับรถสปอร์ตครับผม
ガンガン行こう。
เอาใส่เกียร์แล้ว น้องแผ่นดินหันมาใส่เกียร์แล้ว
カーナビのボタンを押してみよう。
ว่า
おーしゃー、楽しかった。
อ่าหมดเวลาแล้ว
バイバーイ。
บายบายปุ้นปุ้นแล้ว อ่ะน้องแผ่นดินเล่นอะไรต่อลูก อยากเล่นอะไรลูก เล่นตีตัวตุ่นไหมลูก ใช้เล่นตีตัวตุ่นนะครับ
ดูดู
ตีไหมครับตีเต่าไหม
เต่า
แต่พ่อไปแลกเหรียญมาให้ คุณแม่กับน้องน่านน้ำก็มายืนดูพี่แผ่นดินเล่นนะครับ น้องแผ่นดินกับคุณแม่กับน้องน่านน้ำนะครับก็จะเล่นตีตัวตุ่นกันนะครับเอามาพ่อจอดเหรียญให้ครับ
อ้าวหยอดไม่เข้า อ้าวแผ่นดินหยอดไม่เข้า
ทำไมหยอดไม่เข้าล่ะลูก
หายพังแล้ววะ
เครื่องเสีย
พังแล้ว
ว้ายเครื่องเสียน้องแผ่นดินไม่ได้เล่นอีกแล้ว
ไปอันนั้นไหม
อ่ะน้องแผ่นดินไปตีตัวตรงนู้นเร็ว
จะตกปลาหมึก
อ่ะน้องมาตีตัวนี้เร็ว
ตัวนี้
น้องแผ่นดินจะตีกบ น้องแผ่นดินจะตีกบน้องแผ่นดินก็จะตีกบนะครับ
ไปเลย
มาแล้วขึ้นมาแล้ว ทันไหม ได้ ตีโดนไหมครับไอ้ตีฝั่งนี้ลูกตีฝั่งนี้
ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ลูกขึ้นแล้วตอนนี้ขึ้นแล้วน่ะตอนนั้นน่ะ
อ้า ตีโดนไหมครับ เอ้ยตีโดนไหมเอ่ยน้องแผ่นดินตีโดนไหมครับ
โอ้ยตัวนี้
อ่ะตีเร็วน้องแผ่นดินตีเร็ว แต่คุณแม่ก็จะมาตีฝั่งนี้นะครับให้คุณแม่ตีด้วยเอาไม้ตีลูก
เอามืออ่ะไม่มีไม้
อ่า น้องแผ่นดินตีเก่งไว้เอ่ยอ่า
ได้
ไป เอ้ยตีไม่ทันเลย น้องแผ่นดินตีไม่ทันเลย ใช่ ตีทันไหมลูก <laughs> ไม่ทันแล้วน้องแผ่นดินตีไปมั่วเลยครับตอนนี้ ไปไหนแล้วลูกทันไหม หมดเวลาแล้วน้องแผ่นดินตีได้ตั้งสามตัวนะครับเพื่อนๆนะ น้องแผ่นดินตีได้ตั้งสามตัว น้องแผ่นดินก็จะมาตกปลาแล้วนะครับเพื่อนๆ ตกได้ไหมลูก
มาเล่นอันใหม่แล้ว
อันนี้ไปเล่นอันใหม่แล้วลูกป่ะ น้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆไปเล่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปกันเลยน้องแผ่นดินก็จะพา เพื่อนๆเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับน้องแผ่นดินไปแลกเหรียญอีกก่อนเร็ว ไปแลกเหรียญอีก พอแล้วแลกแค่สองเหรียญพอมานี่เลย
มาเล่นตรงนี้แผ่นดินไปไหน
น้องแผ่นดินวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ มาแล้ว เอาไปแลกเหรียญก่อนเร็วลูก
เร็วแลกเหรียญ
ระวังล้มครับไม่วิ่งครับ น้องแผ่นดินก็มาแลกเหรียญอีกแล้วนะครับ เอาไม่เอาเหรียญเหรอลูก น้องแผ่นดินก็ลืมเหรียญนะครับ น้องแผ่นดินก็จะพาเพื่อนๆมาดูฝั่งนี้นะคะ มีของเล่นเยอะแยะเลยน้องแผ่นดินก็มาแล้ว
อ้าวเหรียญหล่นแล้ว
ฝากคุณพ่อไว้ครับ กับน้องมีกี่เหรียญครับ
น้องมีกี่เหรียญ
น้องมีหนึ่งเหรียญกับคุณพ่อมีสี่เหรียญนะครับ
ตรงนี้มีรถไฟ
น้องแผ่นดินจะเล่นอันไหนลูกน้องแผ่นดินก็จะเล่น เกมกบเก็บไข่นะครับเอาพ่อหยอดเหรียญให้ อ่าเริ่มได้เลยเอาแม่ก็ไปเล่นฝั่งโน้นแม่กับน้องน่านน้ำอ่าเข้าได้ เอาเตะดูลูกบอลมันกระเด็นไปลูกดูลูกบอลมันกระเด็นไปเออน้องแผ่นดินได้สองอันแล้ว
แม่ได้ลูกเดียวเอง
เอาเปิดอีกแล้ว น้องน่านน้ำก็กดช่วยคุณแม่อยู่ฝั่งนี้นะครับ น้องแผ่นดินนำไปห้าแล้วนะครับ น้องแผ่นดินได้หกแล้ว
แม่ได้ลูกเดียว แม่ได้ลูกเดียว
แม่แม่เพิ่งได้ลูกที่สอง น้องแผ่นดินได้หกลูกไปแล้วนะครับ
สามแล้วนะ
น้องแผ่นดินได้เจ็ดแล้วครับ ใช่ น้องแผ่นดินน้องแผ่นดินกดเร็วเดี๋ยวแพ้คุณแม่เร็ว
ได้หกแล้ว แม่ได้หก
สกอร์ตอนนี้น้องแผ่นดินไปสิบเอ็ดแล้วนะครับแม่เพิ่งได้เจ็ดนะครับ คุณแม่จะแพ้น้องแผ่นดินหรือเปล่า น้องแผ่นดินกดเร็วเดี๋ยว คุณแม่ชนะเร็ว อ่ะกดแล้ว สกอร์อยู่ที่สิบสองต่อแปดนะคะ
ของแม่ไม่ไปเล ย
หมดเวลาแล
โอ้
ว
แผ่นดินชนะ
น้องแผ่นดินชนะนะคะ
ตบมือหน่อ
ตบมือเร็วน้องน้องน่านน้ำตบมือให้พี่แผ่นดินเลย
ย ตบมือแผ่นดินที่แผ่นดินชนะ
พี่แผ่นดินชนะนะครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไหมลูก
น้องแผ่นดินขี่มอเตอร์ไซค์ไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไหม แผ่นดินชูดบาสไหมลูก
ไปชุดบาสเร็ว
บาสเร็ว
ไปชุดบาสเร็วน้องแผ่นดินชุดบาสก็จะเล่นชุดบาสนะครับ
น้องแผ่นดินเร็วนี่ หยอดเลย หยอดเองเลย
เอาหยอดเองเร็ว
อ่า
กดปุ่มเลย
กดปุ่มไหนล่ะพ่อทำไมไม่ลงมาล่ะ
กดปุ่มสีแดง
มาแล้
อ้าแล้วน้องแผ่นดินก็จะชูดวะ
ว ต้องโยนให้มันลงตรงนี้แม่ทำให้ดูนะ นี
อ้าว่
นู่น แต่นี่โยนแบบนี้สิลูก
ว้าย
แม่ได้สองโยนสูงสูง
อ้าน้องแผ่นดินก็หัดโยน
เอาแผ่นดินโยนสิโยนสูงสูง
ชุดบาสเร็ว ว้าย
ดูแม่ดูแม่ดูอย่างนี้ โอ้แม่ไม่เข้า
น้องแผ่นดินก็จะชูดบาส
มา
น้องแผ่นดินก็จะชูดไหนครับ
มาแล้วนะมันจะหมดเวลาแล้วนะ แม่เข้าเลย
อ่าอีกสิบห้าวิเร็วลูก
โอ้ลูกแม่ไม่เข้า
อ่าน้องแผ่นดินโยนหน่อยเร็ว
ไม่เข้าอีกแล้ว หมู เย้
อ่ะน้องแผ่นดินชูดเร็ว
เย้
เอ๊ะเรา คุณแม่ก็ได้หกคะแนนนะคร
เอาหมัดเวลายังหมดเวลาแล้วได้หกคะแนน
บหมดเวลาแล้ว อ่ะน้องชุดที่เหลือเร็วชุดที่เหลือเข้าห่วงเร็ว
เอาชุดที่เหลือเข้าไปเก็บไว้โยนเข้าไปไว้ โยนสูงสูงไปสูงสูงแบบแม่เนี่ย สูงสูงเอาสูงสูง
สูงสูงว้าย
แม่ทำเหรอลูก
แม่ทำแล้วน้องแผ่นดินโยนไม่เข้าให้คุณแม่ทำเลยนะครับ
อ่า
ไปแล้วคุณแม่กับน้องแผ่นดินก็ เล่นชุดบาสเสร็จแล้วนะครับอ่ะน้องแผ่นดินก็อยาก เห็นอะไรเอ่ยน้องแผ่นดินน่ะ
เสร็จอันนี้
นี่เห็นอันนี้น้องแผ่นดินจะมาเอาอันนี้
มีหลายอันเลยดูซิโน้ตดูซิมีอะไรบ้างเลือกดูก่อน
เอาลูกโป่ง
อันนี้เป็นชินจังใช่ไหมเป็นชินจัง
อันนี้มัน
อันนี้เป็นสไปเดอร์แมน
หนูอยาก
เดี๋ยวก่อนดูก่อนสิน้องมาเลือกดูก่อนเป็นชินจัง
เป็นอันเอานี้
น้อง
เอาลูกเป็นลูกโป่ง
แต่นี่มียักษ์เขียว
แผ่นดินเมนูยักษ์เขียวด้วยก่อนดูสิมียักษ์เขียวด้วย
หนูอยากกดอันนี้หนูหนูอยากกดเป็นลูกโป่ง
อ๋อหนูอยากได้ลูกโป่งเหรอมันจะมีลูกโป่งไหมล่ะลูก
ลูกโป่งไม่มีลูก
ลูกโป่งไม่มีนะมันจะเป็นตัวชินจัง
ลูกโป่งไม่มีครับ ลูกโป่งไม่มี
ลูกโป่งอยู่นี่
ลูกโป่งเขามาโชว์เฉยๆลูกเห็นไหมข้างในไม่มีลูกโป่งเลยลูกโป่งนะข้างในมีแต่ชินจังลูก
ข้างในไม่มีลูกโป่งลูกมีแต่ชินจังครับ
หนูอยากกด
หนูจะเอาอันไหนหนูจะเอาสไปเดอร์แมนหรือหนูจะเอาตัวนี้
อ่ะหนูตัวไหน
หนูอยากเอาไปสไปเดอร์แมน
อ่าหนูจะเอาสไปเดอร์แมน
เอาสไปเดอร์แมนนะครับ
เงินแม่ไม่มีเงินอยู่ไหน
เงินน้องแผ่นดินอยู่ไหน
เงินอยู่ในนี้เหรอลูก
อ่ะน้องแผ่นดินเห็นเงินแล้วนะ
เงินอยู่ในนี
ฉัน้ไม่จะมา ขอโทษขอดุนค่ะ
ขอโทษขอบคุณครับ
เป็นคุณครับ
เดี๋ยวก่อนแม่ดูก่อน
อ่ะกดเลยน้องแผ่นดินใส่เอง
ดูก่อน
จุน
ให้พอดีอะไรเหรอสองอะไรคืออะไร
สองสองเลข
ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ราคาหนึ่งร้อยบาทใส่ก่อน ใส่เข้าไปแล
น้องแผ่นดินจะใส่เงินเข้าไปแล้วนะคะ
้ว อ่า กดไหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่งรอสิ ว้าว
น้องแผ่นดินได้อะไร
ได้ตัวอะไรลูกทำไมมันมีเสาด้วย
ไม่จุด
อ่าน้องแผ่นดินได้สไปเดอร์แม
ว้าว ได้สไปเดอร์แมน
น
ไปแกะดูไหม
ไปแกะดู
ไปแกะดูไป
ดู
แกะ
หาที่แกะดูก่อน
อ่าน้องแผ่นดินกับคุณแม่ก็
ได้อะไรเอ่ยให้เพื่อนๆดูก่อน
ได้ซุปเปอร์แมน
ให้เพื่อนๆดูก่อน
อ่ะโชว์เพื่อนๆก่อนเร็ว
นี
เออน้องแผ่นดินได้สิ
่แม่จะแกะให้ดูข้างในมันเป็นอะไรเอ่ย
อะไรมันเป็นซุปเปอร์แมน
เป็นสไปเดอร์แมนแบบไหนแล้วลูกทำไมมันไม่ห้อยหัว ตรงเตง
เฮ้ย มันแกะ
แล้วมันแกะไม่ออกอะลูก
มันแกะไม่ได้ออก
ถ้าแม่แกะไม่ออกแล้วลูก
แม่มา
แม่แกะไม่ได้
แกะซุปเปอร์แมน แกะซุปเปอร์แมน
แกะ
ลูกลูกบอลกิ้ง
ตอนปิ้งเอาออกอย่างนี้ได้ไหมล่ะลูก
อ๋อยังไม่ได้
แม่งัดเลยแม่งัดเลย
อ่ามันไม่ได้ครับ มันจะได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้แกะไม่ได้ครับ
นี่
เฮ้ยแกะได้แล้ว
แกะได้แล้วให้เพื่อนดูสิให้เพื่อนดูก่อนเป็นตัวอะไร
ให้เพื่อนๆดู
แม่เจอซุปเปอร์แมน
เป็นตัวซูเปอร์แมนแล้วทำไมเป็นตัวแบบนี้ล่ะลูกมันมีอะไร
มันจะห้อยหัวครับ
มานั่งตรงนี้ลูกเร็ว
จะให้หาอะไรคะ
ขึ้นมานั่งก่อน
คุณแม่
ดูสิมันเป็นตัวนี้นะน้องแผ่นดินได้สไปเดอร์แมนตัวนี้
สไปเดอร์แมน
ตัวนี้เยอะ เยอะ
ไหนเอ่ยมันเป็นแบบนี้คำได้มาสามอันหัวสั่นด็อกแดกแบบนี้เลยน้องแผ่นดิน แล้วมันจะต้องอยู่ยังไงอ่ะ มันจะต้องอยู่ยังไงลูก มันต้องอยู่ยังไงอ่ะพ่อ
อันค่ะ
เอาใยแทงไปที่ขาอ่าลูดไปที่มือ
นี่เหรอ
อ่า
อ๋อมันทำแบบนี้ลูกคนนี้มันห้อยหัว
อ่าสไปเดอร์แมนห้อยหัวอยู่
นะมันไม่เข้าหรอ
ไปเลย
ได้หรือยังครับ
ได้
ใช่เหรอแบบนี้เหรอ
แบบนี้ครับ
ใช่เหรอแผ่นดินครับมันก็จะเป็นสไปเดอร์แมนแบบนี้ลูกมันก็จะเป็นสไปเดอร์แมนเกาะเกาะอะไรน่ะเกาะยายแมงมุมไหมอ่ะ
มาพ่อทำให้มา เกาะใยแมงมุม
อ่าห้อยหัวแบบนี้เลยอันนี้เอาไว้ติดอันนี้ครับเอาไว้ติดกับบ้านแล้วมันก็จะได้สไปเดอร์แมนห้อยหัวให้เพื่อนเพื่อนดูสิ ให้เพื่อนเพื่อนดูสิ
อ่ะโชว์เพื่อนๆสิ
ดีใจไหมคะ
ดีใจ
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 ได้เลย
ไปกลับบ้านได้ยังทีนะ
กลับได้ได้
กลับกลับบ้านได้ยังครับ
ไม่
ไม่จะไปไหนอีกลูก
ครับน้องแผ่นดินก็มาตั้งที่พื้นแล้วนะครับ น้องแผ่นดินก็ได้ของเล่นแล้วนะครับวันนี้ก็น้องก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับวันนี้คุณพ่อก็ต้องขออนุญาตให้น้องไปพักแล้ว น้องแผ่นดินก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนเลยนะครับวันนี้ต้องขอ
แล้วซุปเปอร์แมนมันเป็นอะไร
จบ เพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยเร็ว
ทำดีๆนะลูก
บ๊ายบายดีๆครับ บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องแผ่นดินด้วยนะครับบ๊ายบายไปพร้อมกับสไปเดอร์แมนไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย